On September 11, Makro Khon Kaen. On September 18, Makro Chiang Mai. On September 25, and next Makro Tala will be on October 2nd.
เรียกว่าแฟรนไชส์สร้างอาชีพนะครับ ก็จะใกล้เคียงกัน ก็คือโดยวิธีการเอาผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาส่งเสริมให้ใช้โมเดลแฟรนไชส์ ก็พัฒนากันให้มีความเข้มแข็ง แล้วก็เอาธุรกิจนี่แหละครับ มาให้คนที่สนใจที่จะลงทุน แต่อยากจะทำธุรกิจแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ เพื่อลดความล้มเหลวเนี่ย เราก็จะนำแฟรนไชส์เหล่านี้แหละครับ ที่จะนำให้คนที่สนใจที่จะลงทุน วันนี้ก็ทราบว่าเป็นกิจกรรมที่อยากจะสร้างอาชีพ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรามีปัญหากันทั้งประเทศนะครับ ก็คือเชื่อว่า อาจจะมีคนที่ว่างงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะทำธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก โดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหาร หรือการขายอาหารแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็ทราบว่ามีเมนูเด็ดใช่ไหมครับ ก็คือ ง่ายๆเลยนะครับ หมูทอด แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ขนมจีบนะครับ รวมไปถึง แหนมใช่ไหมฮะ ของชอบทั้ง 4 อย่างเลยครับ ก็ลองดูนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มานั่งอยู่ในวันนี้ในณที่นี้มีความตั้งใจนะครับ แล้วก็ อยากจะหาอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ โดยที่ทางสยามแม็คโครนะก็ได้ เรียกว่าเชิญพันธมิตรที่สำคัญอีก2หน่วย ก็คือทางธนาคาร SME Bank นะครับ SME Development Bank แล้วก็ทางบสย.คือบริษัทบริหาร ค้ำประกันสินเชื่อนะครับ ต้องขอทานโทษ เอ่ยชื่อผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าท่านมีความตั้งใจ แต่ท่านขาดเงินทุน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นงานที่ครบวงจรแล้วครับ ท่านมาที่นี่จบที่เดียว แล้วก็ได้อาชีพกลับไปนะครับ ก็ ในนามของ กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนนะครับ ที่มีความตั้งใจที่ทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ ก็ขอให้งานแม็คโครโฮเรก้า อคาเดมีโรดโชว์ 2020 ผู้คิดธุรกิจอาหารวิถีใหม่ ที่ทางผู้บริหารแม็คโครมีความตั้งใจที่จะจัดทั่วประเทศนะครับ โดยทยอยจัดเนี่ย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกภูมิภาคนะครับ ก็กิจกรรมนี้ที่สำคัญก็จะทำให้พี่น้องคนไทย นะครับ ได้มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็ดำเนินชีวิตได้ในช่วงที่เรามีปัญหาต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
จริงแล้ววัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือ เราช่วยผู้ประกอบการร้านอาหารรายย่อย ซึ่งจริงแล้วแมคโครเรามีข้อมูลอยู่ค่อนข้างเยอะ สมาชิกที่อยู่กับเราที่เป็นร้านอาหารรายย่อยเนี่ยอยู่ 300,000 รายนะคะ อันนี้ช่วงโควิดเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่า นักธุรกิจเหล่านี้รายย่อยเหล่านี้ได้รับผลกระทบเยอะ แล้วก็ยังมีคนที่ทำอาชีพอื่นๆ ไม่ได้ทำร้านอาหารอยู่ก่อน แต่ว่าวันนี้เริ่มตกงานได้รับผลกระทบ ก็ เขาอาจจะอยากทำร้านเล็กๆ เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หารายได้ใหม่ ก็มี 4 เมนูที่จะช่วยสอน ทีนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเวิร์กช็อปแต่สนใจเห็นข่าวจากท่านสื่อมวลชน ก็แค่เข้าไปที่เว็บไซต์ mha.com ก็ได้ หรือว่าไปที่สาขาเรามีสาขา 136 สาขาทั่วประเทศนะคะ ก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะอยากจะสมัครเป็นสมาชิก MHA ทำยังไงนะคะ หรือแม้แต่เห็นข่าวแล้วมี QR code อยากให้ท่านเอา QR code ไปลงให้ด้วย สแกน QR code ก็สมัครได้เลย เงื่อนไขง่ายๆ ก็คือเป็นสมาชิกแมคโครแล้วก็สมัครเป็นสมาชิก MHA สมัครก็ฟรีเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถจะดูคอร์สออนไลน์ มีสอนวิธีการทำร้านอาหารง่ายๆนะคะ แล้วก็เห็นเมนูที่เราทำ4อันวันนี้ก็น่าจะมีเทปอยู่ในนั้นด้วย